สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม Acid Aqua ครับ เราก็มาเจอกับเกม Yggdra Chronicle ครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ ที่จะใช้การ์ดต่อสู้กัน และมีตัวละครที่น่ารัก สวยงาม waifu โลลินะครับมาดูตัวละครเล่นกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีน้องเอริกานะครับ ที่จะเป็นตัวเอกของเราในเรื่องนี้นะ แล้วก็มีน้องโซเนียนะครับ น้องมารุรุนะครับผมน้องยูนะ รวมถึงตัวละครเท่ๆหลายๆตัวนะครับ ที่จะปรากฏกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์พิสนะครับ ยูเรียนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็แวะเวียนกันมาได้เลยนะ เอาล่ะ โดยการเล่นปกติแล้วเนี่ย เราก็อาจจะจัด formation เป็นตัวโล่ยืนหน้าสุด พวกสายแท้งนะฮะยืนหน้าสุด
準備完了です。
แล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกตัว buff ตัว sup ต่างๆนะครับ แล้วแต่ว่าเรามีตัวอะไรน่าสนใจ
良い選択だ。
เราก็หยิบมาวางได้นะ ทีนี้เรามาลองดู gameplay กัน โดยนะครับ
足元にお気をつけください。
ปริมาณ action สูงสุดเนี่ยจะเท่ากับตัวละครของเราในทีม ในทีมเรามี 5 ตัวใช่ไหมครับจำนวนเม็ด action จะมีทั้งหมด 5 เม็ด ก็คือเราสามารถขยับอะไรก็ได้ 5 ครั้งนั่นเองนะปุ๊บก็
力を。
ใช้1 action นะครับ ต่อมาเรากด skill นี้ ปุ๊บ ถ้าเกจตรงนี้เต็มครับ เราจะได้การ์ดไม้ตายมานะ เป็นการกดไม้ตาย เราก็สามารถใช้ไม้ตายเลยก็ได้
我が同胞は私が守る。
ซึ่งการใช้ไม้ตายก็เสีย action เหมือนกัน สำหรับตัวละครที่เราจะแนะนำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวครับ ที่เพื่อนๆสามารถครอบครองได้โดยไม่ยากนะ ก็คืออาร์พิสนะครับผมยูเรียโมรานาขอไปที่ยูเรียก่อนแล้วกันยูเรียเนี่ยนะฮะเป็นตัวละครสายกายภาพที่ครบเครื่องมากๆนะครับ
さあ、私に訓練を着せてくれる。頼んだぞ。
แล้วก็เป็นตัวเปิดเกมที่ดีครับ
おう。
ในส่วนของอาร์พิสนะครับก็จะเป็นตัวละครที่
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
ช่วยในการ support ทีมนะ ตัวละครที่3นะฮะที่เป็นตัวแจกนะครับก็คือโมราน่านะโมราน่าเนี่ยเป็นตัวละคร
うむ、
damage ครับที่
頑張る。
ค่อนข้างช่วยในช่วงต้นเกมได้ดีมากครับ
どこに行く？
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Arena ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อก Arena แบบเดี่ยวแล้วนะครับ การเล่น Arena จะเป็น auto แล้วก็สภาพภูมิอากาศเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฝ่ายตั้งรับ เขาสามารถ setting ได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้สภาพภูมิอากาศที่ได้เปรียบเราได้ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำเกม Yggdra Chronicle นะครับที่จะเป็นไกด์เบื้องต้น แล้วก็ตัวละครแนะนำสำหรับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า